สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกร เมื่อ มองมาที่คุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไร นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง นะอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง หรือปรึกษาดูดวงส่วนตัว หรืออยากโอน เงินร่วมบุญสนับสนุนช่องหมอแจนในการร่วมบุญทุกบุญของหมอแจนนะคะ ตอนนี้หมอแจนมีจัดโปรโมชั่น ราคาพิเศษนะคะ เพื่อนๆก็ไปอ่านรายละเอียดได้ในใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box ที่หมอให้รายละเอียดไว้นะคะ พร้อมโอนถึงแอดไลน์ ID มานะคะ เอาละค่ะมาดูซิ คลิปนี้เหมาะกับใครนะ เหมาะกับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่คุณมีคนที่คุยหรือดูกันอยู่ แล้วคุณก็อยากจะรู้ว่าเมื่อเขามองมาที่คุณนี้รู้สึกอย่างไรนะคะ ประมาณนั้นนะ เอาละค่ะ ชาวธาตุดินนะ หมอขอดูพลังงานของคุณเลยว่าคุณเป็นแบบไหน มาดูซิ สิ่งที่เขามองนะคะ ชาวธาตุดินคนของคุณนะ คนที่ชอบคุณหรือคนที่คุณดูหรือดิวอยู่นะคะ เพื่อนๆ เขาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดโอกาสและไม่ได้โอเพนนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่พูดตรงพูดจริงชัดเจนนะคะ ไม่พูดเล่นนะ เป็นคนที่เหมือนว่า ใครไม่สามารถที่จะเข้ามาพูดเล่นหรือคุยเล่นอะไรกับคุณได้ง่าย ๆนะคะคุณมีขอบเขตชัดเจน อาจจะเป็นการแสดงออกถึงรูปร่างหน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอกที่คุณดูวางตัวนะคะ ไม่มีใครสามารถกล้าเข้ามาจีบหรือมาชวนคุยกับคุณแบบง่ายๆอะค่ะ คนที่จะเข้าถึงพื้นที่เซฟโซนของคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างยาก นะ คุณมีกำแพงนะคะ คือเหมือนว่า คุณอะนะสร้าง character ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุดิน ไม่ว่าพื้นจริงๆอะพื้นเดิมของคุณนะคะ หรือตัวตนของคุณจริงๆอะเป็นสิ่งไหนก็แล้วแต่ แต่คุณน่ะ สร้างเกราะป้องกันตัวหรือกำแพงอะนะคะ เป็นในปฏิกิริยาของคุณเนี่ย เพื่อวางนะคะวางขอบเขตเนี่ยไม่เปิดรับใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แม้แต่คนที่จะคุณจะเข้าเขาคนนั้นจะเข้ามาเป็นเพื่อน เข้ามาพูดคุยหรือจะเข้ามาจีบนะคะ เข้าถึงคุณนะยากนะเพราะคุณเป็นคนแบบชัดเจนจริงจังกับชีวิตนะคะ ฉลาดและก็มีเหตุผล ไม่มีใครจะสามารถมาหลอกคุณได้นะ คุณฉลาดนะชาวธาตุดินนะคะ สิ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณอะ เป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองนะคะและก็มองเห็นโอกาสนะคือแบบว่าคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเกี่ยวกับความรักนะในมุมมองของเขาอะเพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุยไปมันก็มีแต่สิ่งที่ไม่แน่นอนความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวพรุ่งนี้รักเดี๋ยวอีกวันหนึ่งไม่รักนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขามองว่าคุณไม่ได้โฟกัสสิ่งนั้นที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าจะมีใครเข้ามาคุยมากมายเยอะแยะหรือคุณน่ะไม่อยากคุยนะเพราะคุยไปก็ไม่ได้เงินนะถึงแม้จะได้ความรู้สึกว่ามีคนมาคุยมาชอบมันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบไม่แน่นอนอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนว่าเราลงทุนสิ่งนี้หรือเราโฟกัสงานเงินไปจริงจังกับ สิ่งที่มันจับต้องได้อะนะคะอย่างเช่นวัตถุหรือการลงทุนทำงานการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วที่มันมีมูลค่าเพิ่มเข้ามาได้อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนึกออกไหมเนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยคนที่เขามองคุณมานะมองแบบนี้นะคนของคุณนะคะ ถ้าถามว่าเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่หาได้ยากนะคะในพลังงานที่เขาอะเคยเจอใครมาเนี่ยนะคะเขาอะไม่สามารถหาคนแบบคุณได้ง่ายๆนะคะในโลกใบนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาบอกว่าคุณอะ เป็นคนที่เหมือนว่า โชคชะตานำพานะคะ เพื่อจะพิสูจน์ว่านะเขาอะไม่ได้เข้ามานะจีบคุณอะนะไม่ได้ง่าย นะคุณวางตัวและคุณอะก็เป็นสิ่งที่แบบว่า เหมือนจะบอกว่าเขามองดูคุณเป็นของที่แบบเลอค่านะเป็นโชคชะตานำพาที่ทำให้คุณและเขาอะได้พบเจอกันคุณเปรียบเหมือนสิ่งที่มีค่าน่ะถ้าเปรียบเหมือนถ้าเขาซื้อหวยอะเขาก็ถูกหวยนะคะเพราะคุณเป็นคนที่เหมือนว่า เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่นำโชคหรือคุณมองเห็นโอกาสในการทำงานหาเงินนะคะสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะสิ่งที่เขามองนะ เนี่ยเป็นของเลอค่านะจะถามว่า เป็นคนที่ใช่ไหมถ้าคุณนะ เปิดโอกาสหมายถึงว่าพูดคุยกับเขา ไม่ได้ปิดกั้นเขานะคะ ให้เขาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกและคุณน่ะ ไม่ทำเหมือนว่าหน้านิ่งหรือจริงจังหรือขึงขังเกินไปปรับ energy ให้เป็นแบบสบายๆนะคะในขณะที่เจอหน้าคนคนนี้นะ เพื่อนๆเนี่ยนะคะสิ่งเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปได้ตอนนี้หมอเชื่อว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขามองว่าคุณไม่เปิดใจรับความรักจากเขาหรือเขาอยากจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกหรืออยากจะคุยกับคุณนะคุณก็ทำหน้านิ่งทำหน้าตึงโดยปกติเราอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นก็ได้แต่พอเขาปุ๊บ แสดงว่าในอดีตอ่ะคนคนนี้กับคุณอ่ะมันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอ่ะไม่อยากจะสนใจเขาไม่อยากฟังไม่อยากคุยนะคะบางคนนะคุณก็อาจจะบล็อกหรือปิดกั้นหรือทำเหมือนว่าไม่สนใจเขาไปเลย อย่ามายุ่งกับฉันถ้าเกิดว่าเจ้าชู้เรี่ยราดหรือว่าโปรยเสน่ห์กับคนอื่นไปทั่วนะสิ่งที่เขามองว่าไม่ต้องมาแสดงออกความรู้สึกหรือไม่ต้องมาคิดว่าจะทำว่าเหมือนว่าฉันเป็นคนสำคัญหรือว่าจะมาแสดงออกว่าชอบว่ารักฉันหรือว่าให้ฉัน ดูเหมือนว่าสำคัญอย่างงู้นอย่างเงี้ยในความเป็นจริงอ่ะคุณยังไม่ไว้ใจคนนี้ นะเขามองว่าคุณไม่ไว้ใจเขาและคุณน่ะไม่เปิดให้เขาเข้ามาในพื้นที่ safe zone นะคุณตั้งดาบเลยมันเหมือนว่าคุณรอท่าแบบว่าถ้าจะมาเจ้าชู้หรือคนคุยกับคนอื่นไปทั่วนะสิ่งที่เขามองคุณเนี่ยนะแล้วคุณมองย้อนกลับไปที่เขาถูกไหมคะว่าอย่ามายุ่งกับฉัน นะคะ พลังงานใต้สำรับสิ่งที่ซ่อนไว้นะคะ ไพ่ The Star นะกับ2ถ้วยออกมาหมอขอปิดนิดนึงนะมันเป็นภาพโป๊หน้า The Star เมื่อคุณได้เจอหน้าคนคนนี้นะ อาจจะเจอด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ เรื่องงานติดต่อสื่อสารเมื่อเขาเจอคุณมองมาที่คุณนะคุณอะโดดเด่นนะคะ รูปร่างหน้าตาถูกใจนะและเขาก็รู้สึกปิ๊งคุณในตอนแรกที่เห็นหรือเขาชอบคุณเลยและเขาก็คิดว่า คนนี้แหละเป็นเนื้อคู่ทำให้เขาสบายใจเวลาเขาคุยกับคุณเนี่ยเขารู้สึกสบายใจเป็นความรู้สึกอบอุ่นรูปร่างหน้าตาคุณถูกใจเขา นะคะและเขาก็เชื่อด้วยว่าคุณก็ชอบเขาเนี่ยเขามองสิ่งนี้เหมือนคุณเป็นเนื้อคู่เขา เข้ามาเพื่อเยียวยาใจเขาทำให้เขาสบายใจ นะจริงๆถ้าถามว่าเขามองคุณว่าเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจเขาเจอหน้าคุณเขาอยากเจอคุณอีก ถ้าเขาคุยกับคุณแล้วเขาก็อยากคุยกับคุณอีกนะอันเนี้ยความรู้สึกเขานะคะ และเขาก็คิดว่าคุณและเขาใจตรงกันเนี่ยเขาฟันธงไว้แล้วว่าเขามองคุณว่าใจตรงกับเขาไม่ใช่ไม่ชอบเขานะคะ แต่ตอนนี้คุณดูเหมือนว่าไม่ชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาน่าจะเป็นความเจ้าชู้ของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะให้คุณไปดูเองแล้วว่าย้อนกลับไปคืออะไรนะคะเพื่อนๆหมอจะไม่ลงดีเทลในรายละเอียดเพราะวันนี้เราจะดูว่าเขามองเรายังไงบางทีปฏิกิริยาของเราที่เรากำลังแสดงหรือเรากำลัง action เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวตนของเราจริงๆหรอกเพราะเราอะไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างคนคนนี้เราก็เลยแสดงปฏิกิริยาแบบนี้ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะคุณเป็นรู้สึกเหมือนเป็นเด็กน้อยในสายตาเขาน่ะเป็นความรักเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เขากับคุณเจอกันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นความสบายอกสบายใจมันเป็นความรักหรือคุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้อะนะคะสิ่งที่เขาคิด คือเขาอะอยากให้คุณอะกลับมาเป็นคนที่ทำให้เขาอะสบายใจเหมือนเดิมหรือกลับมาปรับความเข้าใจหรืออยากให้คุณอะเปิดใจรับรักเขาอีกครั้งหนึ่งอยากให้แสดงความรู้สึกของคุณน่ะจริงๆออกมาได้ไหมอย่ากั้นความรู้สึกของตัวเองว่าคุณน่ะชอบเขาแหละนะ แต่คุณไม่พอใจอะไรเขาบางอย่างนะคะ แล้วก็คุณก็เลย แบบว่าไม่สนใจนะไม่สนใจที่จะรู้สึกกับเขาหรือไม่แสดงออกนะคะแล้วก็ทำทีท่าเหมือนว่า อยากจะอยู่คนเดียวนะมีพื้นที่ส่วนนักปราชญ์เป็นผู้รู้เป็นผู้รอบรู้เป็นคนคงแก่เรียนและก็เป็นคนฉลาดนะบางคนนะเขามองคุณว่าคุณนะเป็นคนที่ฉลาดนะในเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นผู้รู้เป็นคนรอบรู้ก็มี energy พลังงานที่ดูเด็กอ่อนกว่าวัยในบางมุมเขามองคุณเหมือนว่าคุณเป็นเด็กนะ ไม่แซงสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะเขามองสิ่งนี้ว่าคุณเป็นเด็กที่น่ารักคุณเป็นคนหน้าตาดีจิตใจดีอบอุ่นยึดวัฒนธรรมไว้อะนะวัฒนธรรมแบบว่าผู้หญิงเราอะอย่ามายุ่งถ้าคุณไม่จริงจังหรืออะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้ปล่อยตัวอะไรแบบนี้ไงคะวางตัวรักเขาเรียกรักนวลสงวนตัวหาคำไม่ถูกมาแจน <laughs> นะชาติดินนะ ถ้าไหนตรงนะบอกมาแจนว่ามาแจนอันนี้ตรงกับหนูนะคะถือคำนบธรรมเนียมประเพณีไทยดั้งเดิมนะแบบโบราณนะก็ยึดถือแต่คุณก็เป็นคนที่หัวสมัยใหม่แล้วก็เป็นคนที่บางคนก็เก่งไอทีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเอาง่ายๆอ่ะคุณใช้ความสามารถของคุณอ่ะ เสกสรรเงินน่ะนะคะให้คุณร่ำรวยได้นะคะอันนี้สิ่งนี้นะที่เขาคิดนะคะบางคนนะสมมติว่าคุณเป็นคนอายุมากนะ สมมติมันจะมี energy ว่าถ้าคุณไปเจอคนที่อายุน้อยกว่านะเขาบอกว่าคุณดูเด็กกว่าอายุนะบางคนสมมติคุณอายุมากกว่าเขาผู้หญิงนะแล้วผู้ชายของคุณก็บอกว่าคุณอ่ะก็ยังดูอ่อนกว่าวัยเราไม่ได้บอกคุณแก่นะคะเพื่อนๆเข้าใจไหมนะ บางทีอาจจะเป็นพลังงานของผู้ชายได้ LGBTQ ก็ได้นะคะชาวธาตุดินนะที่ฟังคลิปนี้นะคะใครก็ได้ที่มาฟังคลิปนี้แหละนะจะได้รู้ว่า คนของคุณนะที่คุณคุยคุณเลงหรือแฟนคุณมองคุณแบบไหนนะ แต่พลังงานวันนี้หมอรู้สึกว่า คนของคุณนะอยากง้อคุณใจจะขาดแหละคุณเคยบล็อกเขาคุณไม่อยากสนใจคุณตั้งการ์ดว่าไม่ต้องมายุ่งรำคาญวุ่นวายฉันอยากอยู่คนเดียวฉันอยากเข้าถ้ำและไม่อยากคุยกับแกรำคาญนะคะแล้วคุณอ่ะก็ลังเลใจว่าไม่ไว้ใจเขาลังเลใจที่จะชอบที่จะรักที่จะคบเขานะเขาคิดสิ่งเนี้ยคุณแบบลังเลใจว่าจะเอาเขาหรือไม่เอาดีแต่คุณรู้สึกเหมือนจะไม่เอาเขามากกว่าแบบดันเขาออกผลักเขาออกอ่ะแต่พอกลับมาเจอกันเนี่ยนะเขาอะอยากจะคุยกับคุณเจอหน้าคุณอยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้เราอะจะต้องเงียบหายจากกันไปอยากให้คุยกันแบบเหตุและผลนะคะตอนนี้เขาก็ใคร่ครวญไตร่ตรองเหมือนกันคุณก็ใคร่ครวญไตร่ตรองเหมือนกันนะคะอะไรประมาณนี้ นะพลังงานนะไพ่บอกว่า สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจของเขาคนนี้นะคนคนนี้นะคะ รักคุณมากง่ายๆนะ เหมือนชาวธาตุดินคุณและคนคนนี้นะเคยเงียบหายห่างจากกันด้วยอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นงานของเขาหรืองานของคุณ หรือว่าเจอกันแล้วก็หายกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้นะ ใครควรไต่ตองแล้วเขาอยากขอโอกาส และเขาก็คิดว่าคุณเป็นสิ่งที่เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือนะคนที่ชมคลิปนี้นะ เป็นสิ่งที่เลอค่าที่สุด เหมือนของฝันจักรวาลที่เขาได้เจอนะเขารักคุณนะคะเนี่ยไพ่บอกมามีพื้นที่ safe zone คือง่ายๆเลยตอนแรกคุณก็แบบคุยปกติธรรมดาแหละ แต่ตอนนี้คุณระวังตัวมากขึ้น ไม่ให้ใจเขาเหมือนเดิม ไม่ไว้วางใจเหมือนคุณกั้นเขาออกอะดันออกไปอะดันออกแบบคุณอะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่แบบสนิทหรือเราให้ใจสนิทเรารู้สึกไว้ใจอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คุณคิดว่า ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานอะเมื่อคนอื่นถามถึงเขาคุณก็บอกว่าก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน ฉันก็เคยร่วมงาน ฉันก็เคยเรียนกับมันแค่เนี้ยนะคะ แต่เมื่อก่อนอาจจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนอะก็รู้จักอะก็สนิทอะถ้ามีคนมาถามคุณว่ารู้จักคนนี้ไหมคุณก็บอกก็สนิทกันอะก็รู้จักอะ มีเฟซมีไลน์มีเบอร์มีโทรหากันอะไรเงี้ยก็สนิทในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้คุณบอกว่า ก็แค่คนร่วมงานอะไม่ได้สนิทอะไรอะไม่มีเบอร์โทรไม่มีไลน์ทั้งที่คุณอาจจะเคยมีนะแต่คุณก็บล็อกไปหรือลบไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> มันเป็นสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าถามว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นค่ะรู้สึกอย่างไรตอนนี้อยากขอคืนดี อยากให้ความรักเรามาเป็นเหมือนเดิม อยากมอบถ้วยให้คุณ เพื่อนๆดูสิเนี่ยเขาจะเอาถ้วยมามอบให้คุณน่ะ Knight of Cups เข้ามาใช่ไหมคะแต่คุณน่ะเป็นราชินีดาบที่นั่งหันหลัง แล้วก็คุณก็ตั้งดาบขึ้นน่ะเห็นไหมเขาจะเอาถ้วยให้คุณได้ไงคุณนั่งหันหลัง สมมุติว่าคุณอยู่ในบ้านแล้วปิดประตู แต่เขากดออดจะเอาดอกไม้มาให้คุณ คุณก็ไม่สนใจไม่เปิดประตูอยู่ในบ้านฉันน่ะฉันก็ไม่สนใจอ่ะเห็นไหมคะ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราเราอยู่ในถ้ำของเราแบบไม่มีสัญญาณเน็ตไม่มีสัญญาณออดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ของฉันสบายๆนะเขาอาจจะบอกว่า อยากจะแสดงออกความรักอยากขอคืนดีตัดสินใจแล้วอยากให้ บางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนกับคุณนะคะการให้และได้รับที่เท่าเทียมเขารู้แหละว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีบางอย่างไปตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นราศีที่ข้องเกี่ยวกับชาวธาตุดินนะคะราศีกันราศีกุมและราศีธนูราศีตุล ราศีนะคะกับลัคนานะบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าบางทีนะความเปลี่ยนแปลงนี้ที่ทำไมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือคุณเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นหรืออาจจะเป็นเขาหรือในการทำงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ยสังคมรอบข้างหรือผู้คนนะจะตัดสินหรือจัดนะ แต่ตอนนี้คุณจัดเขาไปแล้วนะชาวธาตุดินนะสิ่งที่เขามองอ่ะตัดสินไปแล้วว่า จากที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจก็แค่เป็นคนรู้จัก เข้าใจไหมคะนะว่าโอเคเคยร่วมงานคนแค่เคยร่วมงานกันแกไม่ได้เป็นอะไรกับฉันแล้วนะคะแกไม่มีความสำคัญกับฉันเบอร์โทรฉันก็ไม่ให้แกไลน์ฉันไม่ต้องไลน์มาหาฉันหรือฉันบล็อกทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นสิ่งนี้เพื่อนๆนะคะพลังงานของคุณเนี่ยจากที่เขามองนะโอ้โหลึกมากเลยอะนะคะ คุณลองดูนะคะเนี่ยสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจนะเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณให้ความชัดเจนให้คุณสมดุลพลังงานอย่าซีเรียสได้ไหมตัวเองอ่ะวางดาบลงก่อนนะอย่าเพิ่งตัดสินเขาไปเลยอย่าเพิ่งปิดประตูบ้านใส่เขาอย่าเพิ่งมีกำแพงใส่เขาอย่าเพิ่งเหนื่อยได้ไหมกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแบบเหนื่อยคุณเจ็บปวดหรือคุณรู้สึกว่าอย่าเข้ามานะพื้นที่ของฉันไม่ต้องมาอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าอยากให้คุณน่ะ สมดุลพลังงานนะอยากให้มีความเปลี่ยนแปลงเขาอยากพูดบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจน เอาง่ายๆเลยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบใจเด็ดมากชาวธาตุดินใจเด็ดนะคะ คือง่ายๆเลยถ้าคุณไม่เอาอ่ะคุณไม่เอานะคะเขากำลังรู้สึกสิ่งนี้แต่เขาก็เหมือนจะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเขาอ่ะก็จะสู้ไม่ถอยนะจะสู้ไม่ถอย ตอนนี้นะถ้าคุณแบบอิกนอเขานะความรู้สึกของเขานะไม่สนใจนะคะLover นะ Lover มันเป็นไพ่โป๊นิดหนึ่งหมอจะใช้สอง ไม้นี่ปิดนะเขาบอกว่ายังไงอ่ะเขาก็รักคุณเขาไม่ได้มีตัวเลือกไม่ได้มีทางเลือกในอนาคตน่ะไม่ต้องลังเลใจไม่ต้องกลัวว่าเขาอาจจะลังเลใจเลือกคนอื่นเขารักคุณมองอนาคตกับคุณนั่นแหละ เนี่ยดูสิเพราะว่าคุณเขามองว่าตอนนี้คุณไม่เชื่อใจเขานะลังเลใจแล้วก็คิดว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเปล่านะ ความรู้สึกนะ ยังให้มีอะไรที่เราจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเขาไม่อยากให้คุณได้ห่างหรือหายไป บางทีเขาอยากจะบอกคุณก็ได้นะความรู้สึกบอกว่าคนอื่นที่เขาคุยด้วยหรือติดต่อสื่อสารก็แค่คนร่วมงานบางทีคนนี้ราศีมิถุนก็คือ ร่วมงานเยอะมีคนคุยหรือมีคนเข้าหาฝ่ายตรงข้ามหรือเพศตรงข้ามเยอะเขาก็บอกว่าสามเหรียญก็คือคนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ย คือเป็นคนที่ร่วมงานกันไม่มีบุคคลที่สามนะคะสิ่งที่เขาอยากบอก สี่เหรียญนะคนนี้มั่นคงกับคุณเขาบอกนะ เขาตอนนี้เขาอึดอัด ก็แน่แหละมันต้องอึดอัดแหละนะคะเพราะคุณไม่คุยเขาบอกเขาอึดอัดเขาก็ยังมั่นคงและกอดเก็บความรู้สึกของคุณไว้คุณจะงอนอีกนานไหม <laughs> นะคะใครตอบด้วยนะธาตุดินว่าหมอจริงด้วยตรงหรือเปล่านะคะที่หมอแจนอ่านไปนะคะเพื่อนๆว่าจริงไหมนะ เอาละนะคะน่าจะประมาณนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณ เอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆคนนี้อยาก จะพูดอยากจะบอกอยากจะขอโอกาสแต่สมมติพอเขาจะอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างคุณบอกไม่ต้องไม่สนไม่ฟังยุ่งต้องมายุ่ง <laughs> ฉันไม่ว่า นะคะนะเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะเหมือนคุณปัดตกอ่ะ นะเหมือนว่าเขายังไม่ทันจะพูดอะไรสักอย่างเหมือนคุณรู้แล้วว่าจะอะไรบางอย่างคุณก็แบบชิงตัดบทไปก่อนอะนะชิงจัดอะจัดตัดเลยว่า ไม่ต้องมายุ่งเพราะดาบอยู่ในมือเราใช่ไหมคะสมมุติเขาแค่อาปากปุ๊บคุณฟันฉุบลงไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนศัตรูมา ศัตรูยังไม่ทันชักดาบนะคุณฟันหัวขาดปุ๊บ <laughs> นึกโมเมนต์ตามหมอแจนเลยนะคะเป็นประมาณนี้นะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าเขาอะยังมั่นคงกับคุณไหมยังเก็บกอดความรู้สึกกับคุณไหมอยู่อะนะคะว่าคุณอะเป็นของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่นะ ตอนนี้เขาอะ ให้คอมมิชเมนต์คุณนั่นแหละนะอยากจะให้ความชัดเจนอยากเป็นแฟนคุณแต่เขาไม่แน่ใจนะว่าคุณอะจะเอาเขาไปเนี่ยเห็นไหมสิ่งนี้แหละที่เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรเหมือนจะทำอะไรแต่ เราปัดตก <laughs> ให้คุณไปดูว่าจริงไหมนะจ๊ะเพื่อนๆว่าสิ่งที่หมอแจนทายไปว่าตรงไหมนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยว่าปฏิกิริยาที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้จริงไหม ไม่สนใจนะคะเราไม่สนใจเราทำงานหาเงินดีกว่าเงินเท่านั้นที่ฉันต้องการเธอจะไม่ต้องการนะคะความรัก บางคนอาจจะพูดว่า ความรักห่วยแตกของแกฉันไม่ต้องการฉันต้องการเงิน จะทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แกไม่มีอะไรมาให้ฉันสักอย่างแล้วมันจะนำมาแต่เรื่องปวดหัวให้ฉันไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อินพลังงานไพ่นิดหนึ่งนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มานะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ